ราคาก็ไม่ใช่เล่นๆเลย มิวเธอจะมีตังค์จ่ายเหรอ
เออมีสิ
ถ้ามื้อนี้เธอไม่มีเงินจ่ายเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
เดี๋ยวเรามานะแป๊บนึง ขอโทษนะเพื่อนๆ ฉันไปก่อนนะ
Lovely Kids Thailand
ฮัลโหลออม เธออยู่ไหนแล้วอ่ะ ฉันรออยู่ร้านแล้วนะ ได้ได้ได้งั้นรีบมานะ โอเคจ้าไว้เจอกันจ้ะ
พี่อ๋อมแอมคะ ร้านหรูขนาดนี้ อาหารก็น่าจะแพง พวกเราจะมีเงินจ่ายเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกน้องดาว มากับออมเพื่อนพี่ซะอย่าง
ออมเพื่อนพี่ ใช่คนที่เป็นดาราหรือเปล่าคะ
ใช่ เพื่อนคนนั้นแหละ ตอนเนี้ยเขากำลังได้ดิบได้ดี พี่ละอิจฉาเขาจริงๆ ไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่ปี ก็กลายเป็นดาราดังไปซะแล้ว
หูย หนูบอกเลยนะพี่ หนูอ่ะเป็นแฟนคลับตัวยงพี่เขาเลย
เหรอ แล้วพี่ล่ะ ไม่เป็นแฟนคลับพี่บ้างอะ
ไม่อ่ะ พี่ไม่ได้สวยเหมือนพี่ออมสักหน่อย
นี่เนี่ยน้องดาวพูดดีๆนะ
ก็หนูพูดความจริงนี่นา
นั่นไง พอพูดถึงก็มาพอดี
โทษทีนะรถติดอ่ะ
ไม่เป็นไรนั่งก่อนนั่งก่อน นี่น้องสาวฉันชื่อดาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะน้องดาว
พี่ออมตัวจริงนี่สวยกว่าในทีวีอีกนะคะ
แหมน้องดาวปากหวานเชียว ขอบใจจ้า เออออมแอม แล้ววันนี้มีใครมาอีกไหม
ก็มีมิวอ่ะ ตอนนี้ยังไม่เห็นมาเลย สงสัยขี่ควายมาแล้วมั้ง
แหม เธอก็อยากความจริงมาพูดสิ
โทษทีโทษทีรอนานไหมอะ
ก็สักพักแล้วแหละ มามานั่งก่อน น้องดาว นี่พี่มิว เพื่อนพี่สมัยเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เออแล้วนี่พวกเธอสั่งอาหารกันยังอ่ะ
ยังเลย ก็รอทุกคนมาครบนี่แหละ ค่อยสั่งพร้อมกัน
นี่เธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย มากินร้านอาหารตั้งหรู สภาพนี่ดูไม่ได้เลยนะ
เอ้าทำไมเหรอ นี่ก็แต่งตัวปกติของเรานะ
นี่ปกติเหรอ แต่งตัวยังกระเด็กวัดแน่
เออ จริงด้วยออมแอม เหมือนเด็กวัดเลยอะ
เออพี่คะ หนูหิวแล้วอะเราสั่งอาหารกันดีกว่าไหมคะ
ได้จ้ะน้องดาว น้องคะสั่งอาหารหน่อยค่ะ
ค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะเมนู
ขอบคุณค่ะ อืม ออมกินอะไรอ่ะ
อืม เธอสั่งก่อนแล้วกัน
อืมแล้วมิวล่ะ
เออพวกเธอสั่งกันเลย เรากินได้หมดแหละ
ก็อย่างว่าแหละ มันนอกอย่างเธออะคงไม่รู้จักอาหารหรูๆหรอกเนาะ น้องดาวช่วยพี่เลือกหน่อยสิ
หนูอยากกินปลาค่ะ
อืม แล้วเธอล่ะออม
งั้นฉันเอาต้มยำทะเลน้ำข้นแล้วกัน
ได้ค่ะ อาหารครบแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โห น่ากินจังเลยอะค่ะพี่
ราคาก็ไม่ใช่เล่นๆเลย มิว เธอจะมีตังค์จ่ายเหรอ
เออ มีสิ
โห ไม่ต้องโกหกหรอกมิวแต่ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้ามื้อนี้เธอไม่มีเงินจ่ายเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
โหออม เธอนี่ใจดีจังเลยนะ เลี้ยงฉันบ้างดิ
ได้สิ ระดับฉันดาราดัง อาหารแค่เนี้ย จิบจิบ
จริงเหรอออม เธอพูดแล้วนะ น้องดาวขอบคุณพี่ออมเร็ว
ขอบคุณค่ะพี่ออม
มามามากินกันดีกว่า อาหารเย็นแล้ว
เป็นไงน้องดาว อาหารถูกปากไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
ไว้คราวหน้าเดี๋ยวเรามากินร้านนี้กันอีกนะ
ทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
โห อาหารแค่นี้สามพันเลยเหรอคะ
ขอเป็นโอนจ่ายนะคะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามานะแป๊บนึง
เออ ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ค่ะ ฮะ ยกเลิกงานเออไม่ได้นะคะ แล้วแบบนี้ออมจะเอาที่ไหนใช้อะคะ เออออมเพิ่งสั่งกระเป๋าแบรนด์เนมไปด้วยแล้วออมจะเอาตังค์ที่ไหนจ่ายอะคะ โอ๊ย เงินในบัญชีไม่พอใช้ยันสิ้นเดือนแน่เลยอะ ขอโทษนะเพื่อนๆ ฉันไปก่อนนะ
เอ๊ะ ทำไมออมไปนานจัง
พี่ออมแอมคะ พี่ก็จ่ายไปก่อนสิ เดี๋ยวค่อยไปเอาจากพี่ออมอีกที พนักงานจะได้ไม่ต้องรอด้วย
อ๋อ จริงด้วย น้องดาว พี่ลืมเอากระเป๋าตังค์มา
พี่ออมแอม พี่ลืมกระเป๋าตังค์ได้ยังไงเนี่ย ของสำคัญขนาดนี้
โอ้ยจะทำยังไงดีอะ โอ้ย
อะไรเหรอคะพี่ออมแอม
ก็ออมนะสิ บอกว่ากลับบ้านไปแล้ว
แล้วใครจะจ่ายล่ะคะ
เออเดี๋ยวเราจ่ายมือนี้เองก็ได้
ฮะ เธอเนี่ยนะ จะไปเอาเงินมาจากไหน
อ๋อ เราเพิ่งขายควายมาได้น่ะ อ่ะ นี่ครับค่าอาหาร
รับมา สี่พัน นะคะ รอเงินทอนสักครู่นะคะ
ไม่ต้องทอนก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้เราเลี้ยงแล้วกันนะ นานๆเจอกันที
เออขอบคุณนะ แล้วมิวไม่โกรธเราเหรอ ที่เราพูดดูถูกมิวอ่ะ
ไม่เป็นไร เราไม่โกรธหรอก แต่จำไว้อย่างนะ อย่ามองคนที่ภายนอก ถึงเขาจะไม่แต่งตัวหรูหราอะไร ก็ใช่ว่าเขาจะไม่มีเงินนะ แต่กับบางคนแต่งตัวเลิศหรู จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่มีก็ได้ เสื้อผ้าที่ใส่ กระเป๋าที่ถือ ไม่ว่าจะราคาแพงแค่ไหน ถ้าจิตใจสกปรก พวกเขาก็คือคนราคาถูกอยู่ดี
เออเราขอโทษนะมิว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand